สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Marvel Future Revolution วันนี้อยู่กับพี่ลุงใจดีนะครับ ก็เป็นเกมที่เพิ่งเปิดใหม่นะเปิดใหม่สดร้อนเลยนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่ได้ลิขสิทธิ์ Marvel นะครับ ที่สำคัญก็คือ เจ้าของเกมค่ายเกมที่ทำเกมนี้ก็คือ Netmarble นะครับ ซึ่งมั่นใจได้เลยว่า คุณภาพเนี่ย จะต้องค่อนข้างดีแน่นอนนะครับ ก็จากการที่พี่ลุงเนี่ยลองโหลดเกมมานะแล้วก็ลองเข้าเกมมาในเบื้องต้นนะครับ ก็บอกเลยว่าตัวเกมทำมาค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่า ตัวฮีโร่หรือว่าฉากที่เป็นเนื้อเรื่องเนี่ยมีบทพูดตลอด แล้วก็มีเสียงคนพากย์ตลอดนะ คือเป็นเกมที่ลงทุนมากนะครับ เพราะว่าการจ้างคนพากย์เนี่ย ค่อนข้างแพงนะ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นกิมมิคพิเศษนิดนึงนะครับในฉากเนื้อเรื่องนะ ก็มีให้เราปัดซ้ายปัดขวาอะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อสร้างความอินให้กับ พวกเราในการเล่นเกมที่เกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่นะ เอาละครับ พอ ผ่านในโหมดเนื้อเรื่องนะ ตอนที่เริ่มเกมนะครับ เราก็จะได้ลอง ซูเปอร์ฮีโร่หลาย ๆ ตัวนะ พี่ลุงแนะนำว่าอย่ากดข้ามนะครับ ให้ลองเล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อย ๆ นะครับ พอเล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะได้ลองเล่นฮีโร่แต่ละตัวนะเพราะเดี๋ยวตอนสุดท้ายตอนจบเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยเราจะได้เลือกฮีโร่นะครับหนึ่งตัว นะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับคำแนะนำในการเลือกฮีโร่นะ ถ้าใครชอบนะครับฮีโร่ตัวไหนก็เลือกฮีโร่ตัวนั้นครับ เอาละครับ เราแนะนำตัวกันไปแบบเกริ่นแบบเร็วๆแบบเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับ โอเค ทีนี้พอเล่นมาได้สักพักแล้วนะครับพอพี่ลุงเลือกกัปตัน marvel แล้วเนี่ยก็จะมี quest เนาะ วิธีการบังคับไม่ต้องพูดถึงนี้ครับ เราก็มาติดตามชมไปพร้อมๆกันเลยนะ quest แรกๆนี่คือให้เราไปจัดการกับ สัตว์ประหลาดต่างๆนะครับ ซึ่งก็ไม่น่ายากอะไรนะครับนี่กัปตัน marvel ก็คือแบบค่อนข้างจะมีพลังรุนแรงอยู่แล้ว เพราะงั้นก็คือสบายมาก เกมนี้มันเป็นเหมือนกับเกมที่แบบว่า ต้อง ยืน tank กับ monster นะครับ การหลบการอะไรนี้ก็อาจจะมีประโยชน์บ้าง แต่พี่ลุงเล่นในคอมก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกมากนักนะครับ แล้วก็ หลังจากที่เรา สู้กับศัตรูแล้วนะ หลังจากที่เราสู้กับศัตรูไปแล้วนะครับ ใน quest เนี่ยมันก็จะมีทางแสงๆให้เราวิ่งนะครับ ก็คือเกมเนี่ยทำมาค่อนข้างให้เราเข้าใจง่ายนะ เราก็วิ่งไปตามทางแสงนี่แหละ นะ ครับ
So much energy flowing through this place. What's going on here?
ไปลุยครับ ใช้ skill หนึ่งเข้าไปก่อนเลยครับ แล้วก็ปล่อยพลังนี้ หมดยัง ยังไม่หมดเด้อ ใช้ skill หนึ่งเข้าไปต่อยครับ ต่อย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 ครับ ต่อยเข้าไปครับ ต่อยรัวๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับ กดตรงนี้นะครับขวาบนเนี่ยก็จะเป็นการให้เราวิ่งไปที่ quest ได้นะอันนี้ก็ง่ายนิดนึง ปล่อยพลังครับไปอย่างเดียวนะครับตาย ง่ายไหม นี่ เตะเข้าไปครับ ไม่ธรรมดานะแล้วกด <coughs> ตรงเฟืองนะครับเพื่อทำ quest ต่อนะครับ แล้วก็วิ่งตาม quest ไปครับ เป็นเกมแนวแบบ จะเรียกว่า action RPG ก็ได้นะครับ ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างน่าสนใจใครแบบชอบแนวฮีโร่เนี่ยก็ไม่ควรพลาดนะ เน่ปล่อยพลัง แวบเข้ามาต่อยครับ แล้วก็ อ้าว เป็นเลเวล4ครับ ยังไงเนี่ย อ๋อบินครับบินมาตรงนี้ได้แล้วก็มาคุยกับคนนี้ครับ
Everything is going to be all right.
เดี๋ยวเรื่องพี่ ลุงขอข้ามนะครับผม
Best of luck.
ไปครับเจอบอสตัวใหญ่แล้วนี่ไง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  ปล่อยพลังครับไปยังป้างเข้าไปแล้วก็กระโดดตูม นี่ ปล่อยพลังนี่แล้วก็ใช้ท่าไม้ตายครับ นี่คือพลังของซูเปอร์ฮีโร่ เป็นไง เรียบร้อยดีครับ นี่คือบินได้ด้วยนะเฮ้ยเท่อะ บินได้อะ จะเป็นเฉพาะตัวนี้หรือเปล่าพี่ลุงไม่รู้นะแต่บินได้ก็ดูเท่ดีนะครับ <laughs> เอาละครับ มา อ้าวลักษณะท่าทางแบบนี้เหมือนจะเจอบอสใหญ่
Oh, you really shouldn't have.
นี่ไม่ใช่ที่ของเธอที่ควรจะ ไปตามใจปรารถนาแต่จริงๆแล้วขอบคุณนะ
Though I suppose I do owe you some thanks. You're living proof that I can locate cosmic energy sources and bring them to this dimension.
Scientist Supreme คืออะไรอะฮีโร่ตัวนี้ พี่ลุงไม่เคยเจอแฮะแต่พี่ลุงก็ไม่ได้เป็นแฟน
Brought me here? Yes,
Marvel หรือว่าไม่ได้เป็นแฟนซูเปอร์
and you were merely the test for what comes next.
ฮีโร่ตัวยงนะ เพราะพี่ลุงไม่ เคยอ่าน
Whatever you're planning,
Marvel แบบ
I can't let you see it through.
ที่เป็น comic ของต่างประเทศนะครับก็แค่แบบดูหนังซูเปอร์ฮีโร่ตามปกติของเรานี่เลยครับ กดท่าไม้ตายครับแปลงร่างเป็นซูเปอร์กัปตัน Marvel ครับ แล้วก็ปล่อยพลังใส่นะครับ ไม่แน่ เปรี้ยว นี่แน่ นี่แน่ ไง กระโดด สับเข้าไปครับ ปล่อยพลังใส่เข้าไปอีกที นี่เนี่ยเป็นไง นี่ นี่ เรียบร้อยครับ บังคับง่ายนะ ที่ลุงเล่นในคอมนี้ก็ไม่ได้บังคับยากมากอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นช่วงแรกๆนะ ช่วงหลังที่เจอบอสเยอะๆอาจจะต้องมีหลบมีอะไรบ้างนะครับแต่ว่า
What you're doing?
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะ
I know that whatever comes through this portal next might not be nearly as nice as me.
แล้วก็ เหมือนจะเป็นเนื้อเรื่อง
That's why I'm shutting it down,
บังคับ นะครับข้ามไม่ได้นะ
even if it means I'm stuck on this side.
นี่ดูพลังโอ้กดพลังก่อนกดพลังก่อนเน่ อ้าว มีใครโผล่มาครับ
You've got the right idea, Captain, but it's the wrong time.
เนี่ย กัปตัน marvel ต่างมิติ
That technology could still prove useful.
นี่คือกัปตัน marvel ในอีกโลกนึงเหรอแบบมีหลายโลกคู่
And so could power like yours.
ขนานเงี้ยเหรอ งง จั
We've got bigger problems than AIM at the moment,
ดๆ ตอนนี้พวกเราเจอกำลังปัญหาใหญ่ กว่า AIM
and we could use soldiers like you.
เนี่ยครับ ฉันต้องการกำลังรบที่แข็งแกร่งอย่างเธอ มา กัปตัน marvel จับมือกับกัปตัน marvel มันจะโหดเกินไปแล้ว ตอนเริ่มเกมก็ยังไม่มี tutorial อะไรเยอะแยะมากมายนะ
Multiple Earths have entered the same dimension and are in danger of colliding.
โลกหลายโลกมารวมกันในมิติเดียว
We've managed to avert a catastrophic situation,
ถึงจะรอดจากหายนะครั้งใหญ่มาได้แต่สถานการณ์ตอน นี้ก็ยังวางใจ
but we can't rest easy.
ไม่ได้นะ และไม่ต้องกังวลเพราะพวกเราไม่ได้ตัวคนเดียวฉันยุ่งอยู่การฟอร์มทีมจาก
Don't worry. Recruiting from every world.
ทุกๆโลกนะ
We're Omega Flight.
พวกเราคือโอเมก้าไฟและตอนนี้เธอก็เป็นหนึ่งในพวกของเรา ไหนครับโอ้โหแสงสว่างแสบตา เปิดตัวฐานทัพลับนะครับโอเมก้าไฟ
Again.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โอเมก้าไฟ Headquarter ค่ะคอตนี่เฟรเซอร์เหรอ เราต้องมีการแบ่งชื่อ squad เนื่องจากมีเจ้าหน้าที่หลายท่านที่มาจากมิติอื่นต้องการเรียกว่าให้เรียกว่าอะไรดีคะ ก็ใช้ชื่อคำว่า Squad ER 223 W3 ได้ไหม <laughs> เปลี่ยนสิ ชื่อ Squad นะครับก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วว่าคือลุงใจดีนะ มีภาษาไทยด้วยอ่ะ แต่ว่าเอาภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ เดี๋ยวภาษาไทยบางเกมเนี่ย ไม่สามารถจะค้นหาเจอนะอะไรอย่างนี้ต้องการใช้ชื่อ squad ด้านบนหรือไม่ตกลงครับ มาแล้วครับ ข้ามไปเลยได้ไหม เรียบร้อยครับมีตัวเปลี่ยนชื่อ squad เป็นรางวัล เอ๊ะ กูรู้เบอร์ ของขวัญเช็คชื่อ เอ้ยก็เจ๋งดีนะ ของขวัญเช็คชื่อนี่ครับขนาดของขวัญเช็คชื่อยังต้องทำเท่ขนาดนี้เลยเหรอ ว้าวของขวัญลงทะเบียนล่วงหน้าด้วย สุดยอดแตะเพื่อรับรางวัลครับ
Welcome to Omega Flight HQ. This is where we gather and manage information from every dimension.
นี่คือสถานที่จัดการรวบรวมข้อมูลเพื่อ รับมือกับ Convergence ข้ามได้แล้วนะครับข้ามเลย <laughs> ไปครับผม เราต้องไปอ่ะ ฉันเตรียม solution ในการเล่นอัตโนมัติไว้ช่วยเฮ้ยเจ๋งไปครับต้องอัตโนมัติอยู่แล้ว เราก็อัตโนมัติไปได้เลย เนาะ
Ah, you're here.
โอ้มาแล้วเหรอ ข้ามนะครับเนื้อเรื่อง
Hope that helped.
<laughs> พี่ลุงคือพี่ลุงสายข้าม ต่อไปให้เรียกพี่ลุงว่าพี่ลุงสายข้ามนะครับ <laughs> อ้าวอัน
I think I finally found a problem I can't solve with science alone.
นี้ข้ามไม่ได้เหรอ ดูเหมือนว่าในที่สุด
Earths from different dimensions have merged into one.
ไม่ทันน่ะทุกคนเพื่อนๆหลายต่างมิติมารวมตัวกันนะ
Convergence.
Convergence
And even though we've slowed it down for now,
ถึงตอนนี้เราชะลอมันไว้ได้แต่มันยังไม่ จบหรอก
it's not over. And the only way we can stop the process is by giving it everything we've got.
วิธีเดียวที่จะหยุดมันได้ ก็มีต้อง ลองทำทุกอย่างที่ทำได้
Now you're aware of the...
จริงล่ะ
Stop by anytime.
ไปครับ บินไปเลย นี่บินอย่างนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะ เกมก็ไม่ได้เล่นยากนะเฮ้ย chapter 2แล้วทุกคน
New Stark City.
The New World Order New World Order
My ultimate creation. Sure, I had a little help.
นี่คือใครเนี่ยนี่คือโทนี่สตาร์ก อะ
But if it's got my name on it, that means it's my responsibility.
หน้าเหมือนแบบดาวร้ายเลย อ๋อแต่ต้องน่าจะเป็นคอนเซปต์ของโทนี่สตาร์กอยู่แล้วนะ มาครับ
Still, even I can't save the world alone.
สร้างหุ่น ยนต์ สร้างไอรอนแมนแบบ โทนี่สตาร์กก๊อปปี้
That's where Hank comes in.
ข้ามได้ไหม ข้ามไม่ได้เหรอ เฮ้ยมันกระพริบเป็นสีแดงแปลว่าโดนไวรัสแน่นอน ต้องมีใครปล่อย ไวรัสแน่นอน
And Fury gets some credit too, I suppose.
นะครับ อ่ะนี่คือโทนี่สตาร์กจริงๆด้วยนะแล้วนี่ก็คือฟิลลี่นะครับ
What we've managed to build together
นี่เป็นไงโบกมือนิดเดียวนะครับ
is just about as perfect as it gets.
หุ่นก็ออกไปช่วยสู้ทันที เจ๋งไง อ้าว โดนไวรัสครับติดไวรัสเฉย เอาแล้ว
This city is built on lies, but under my rule, I can Make it flawless again.
คิงพิ น ว้าว
Only together can we obtain that which we seek.
อันตรอนนะครับพวก เราต้องร่วมมือกันเท่านั้นใช่สิ่งที่ต้องการ
Perfection.
อันตรอนกับวิชั่นน่าจะเป็นศัตรูกันนะ
So, I'm guessing Hank already explained the whole situation.
มีแค่อันต รอนเหรอแล้วไซเบอร์ตรอนล่ะ
Bye for now.
ไซเบอร์ตรอนมันน่าจะคนละเรื่องไงครับ <laughs> หยอกหยอก ไซเบอร์ตรอนมันน่าจะทันฟอร์เมอร์นะ
How's it feel to get drafted into the most dangerous mission in the universe?
มีโอกาส ที่จักรวาล marvel จะเป็นควบรวมกับจักรวาลทรานส์ฟอร์เมอร์ไหม ไปครับ เราก็ตาม quest ไปเรื่อยๆนะ ตาม quest ไปเรื่อยก่อนครับทุกคน ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว มาแล้วครับ เน่ได้เล่นแล้วแหละ ดูท่า New Stark City
Into the unknown. Again.
ไปรับรางวัลก่อน ไปครับ เราต้องไปคุยกับโทนี่สตาร์ค
Time for you to say hello to your new
ข้ามเลยจ้า
Let's do this again sometime.
Reconnecting to network infrastructure.
อะไรอะ อันตอนเซนทรีเหรอ ข้ามเลยจ้า ตอนแรกคือเราดูตรงนี้ก่อนนะครับ นี่คือของขวัญนะ ก็คือตารางที่เราแบบมาของขวัญเช็คชื่อนะครับ อันนี้เป็นภารกิจของนิกฟิวรี่นะครับ ก็ต้องทำตามภารกิจไปเรื่อยนะ กิจกรรม up level ฮีโร่นะครับ กิจกรรม up rank squad นะ มีกิจกรรมเยอะมากเหมือนกันนะ โอ้ใช้ได้เลยนะครับ รับรางวัลฟรีก่อน รับรางวัลนี้ด้วย อันนี้คือรางวัล login เนี่ยยิ่งเรา login ไว้นานเราก็ยิ่งได้รับรางวัลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคอยู่นะครับ อันนี้คือร้านค้าเหรอ ร้านค้านะครับ สุ่ม อันนี้มี costume ด้วยนะ costume ของ กัปตัน marvel นะครับ นี่คือ costume กัปตัน marvel เหมือนกันนะ steampunk เป็น costume แบบสุ่มนะ แล้วก็ costume มีเซตด้วยนะ เซต costume น่าจะทำให้เราได้รับ status เพิ่มเนี่ย ก็ น่าจะเป็นเกมแบบว่า มันก็คือเกมแบบว่า มีการ์ดด้วยเหรอ เราต้องสะสมการ์ดเพื่อเพิ่ม status อีกทีนึงเหรอ นี่มันแบบว่าโคตรมหาเกมแห่งการเติมเลยนะครับ ฟรีผลประโยชน์ทุกวันเข้ามารับเพชรฟรีนะครับอย่างน้อยก็ยังมีเพชรฟรีแจกนะ พี่ลุงเมื่อกี้ก็ไม่ได้อ่านด้วยนะเขาบอกว่ามันจะหมดประโยชน์ทันทีเมื่ออะไรไม่รู้นะ อ่านไม่ทันครับ <laughs> มือมันไปไวนะครับ <coughs> เรียบร้อย จดหมายครับผม ของขวัญลงทะเบียนล่วงหน้านะครับรับไว้ก่อนเลยแล้วกันนะ แล้วก็มีสินค้าด้วยนะครับรับไว้นะครับ มีประกาศด้วยนะ อ่านประกาศรับของฟรีอีก ก็โอเคนะ อย่างน้อยก็ได้ของฟรี นี่คือข้อมูลฮีโร่นะครับมีตรา battle อีกนะ ตรงนี้คือพลังต่อสู้นะครับอ่ะพูดง่ายๆนะครับมันก็เหมือนเกมแนว MMORPG นะ แล้วก็เอาธีมซูเปอร์ฮีโร่เข้ามาสวมใส่นะครับก็คือเป็น MMORPG ที่ตัวละครเราเป็นซูเปอร์ฮีโร่ นะครับ พูดง่ายๆอย่างนี้ก็น่าจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นเนาะ ตรงนี้เนี่ยใส่ชุด costume ได้ ตรงนี้เนี่ยสวมใส่ตรา battle ได้นะครับ แล้วก็กดสวมใส่อัตโนมัติได้ จะได้ไม่ต้องเสียเวลากดใช้นะ เพราะพวกนี้มันจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับฮีโร่ของเรานะครับ อันนี้ก็คือโกดังของเรานะ อันนี้ก็เป็น tutorial นะครับช่วยสอนนะ ก็คือสอนให้แยกส่วนหรือเปล่านะ ครับแล้วก็แยกชิ้นส่วน แล้วก็จะได้ อนุภาค คอนเวอร์เยี่ยมไร้เสถียรนะ โอ้แต่อันนี้สีเหลืองนี่ไม่ได้นะครับ ย่อยไปนี่คือร้องไห้แน่นอน โอเคก่อนอื่นเรามารับ item ก่อนแล้วกันเป็น item ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ เฮ้ย ชุดไง ได้ชุดมาแล้ว อันนี้คือเหมือนชุดสีเขียวนะ ชุดของ Baby Groot อ๋อนี่คือชุดของ Groot นะ เรายังไม่มี Groot นะครับงั้นก็ยังไม่ต้องใช้ชุดก็ได้นะ ดูนะครับใส่ costume ใส่อัตโนมัติได้ไหมได้ครับเฮ้ย <laughs> พอใส่ costume ปุ๊บคือพลังต่อสู้เพิ่มเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่า ดูไม่เท่เลยนะครับ เฮ้ยเพิ่มพลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ใส่2ชิ้นนะเพิ่มอัตรา critical นะครับแล้วก็บวก level photon charge level photon charge นะครับ เวล1เนี่ย ก็โอเคต้องบอกว่าก็โอเคนะครับ ทำ mission สำเร็จ มีให้เลือกรางวัลด้วย อันนี้คือชุด Secret Watch นะครับ อันนี้คือชุดผู้อำนวยการชิลนะแล้วก็ชุด Force Pilot เฮ้ยชุดไหนเนี่ย พี่ลุงเลือกชุดนี้แล้วกันมันดูเป็นกัปตัน marvel ดีนะครับอ่ะเลือกชุดนี้แหละ ดูเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะ นี่เป็นไง เห็นไหม ไปครับ แล้วเราก็ไปทำ quest ต่อไปครับ นี่น่าจะเป็นด่านที่เราต้องเข้าไปสู้นะ
What? That Ultron was broken? That doesn't make any sense. I ran a full dive.
Goodbye.
โอ้อย่างเท่ มาครับลุยนี่ก็คือสู้ auto ได้เลยนะมีระบบ auto ในการต่อสู้ด้วย ดีเชียว ไม่ต้องเหนื่อยนะครับไม่ต้องเหนื่อยกดเองนะ ก็ใช้ skill auto นะครับทุกอย่างก็ auto หมด ก็เป็น MMO ที่เล่นค่อนข้างง่าย แล้วก็ใครอยากหา MMO ที่แบบ ไม่ใช่แนวแฟนตาซีนะครับเป็นแนวซูเปอร์ฮีโร่ที่เราจะอินกับ เกมไปได้ง่ายๆนะก็แนวนี้ก็ถือว่าโอเคนะ นี่เป็นไงเห็นไหม ไงแรงไหมกัปตัน marvel นี่แรงใช้ได้นะ เรียบร้อยครับระเบิดนี่ปล่อยพลัง พุ่งเข้าไปชาร์จ มีทั้ง skill ระยะใกล้และระยะไกล แล้วมี skill กลุ่มกระโดดเข้ามาเหยียบ ระเบิดพลังโอ้โหเป็นไง ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะครบเครื่องนะ นี่ ว้าวเจ้าอันตรอนล่ะ ส่งหุ่นลูกกระจอกลงมาแบบเยอะเลยนะครับ สบายมาก ไปครับ เข้าไปกลางวงแล้วก็ ระเบิดพลัง ปัง เป็นไงเรียบร้อย นี่ ใครจะมาโหดกว่าพี่ลุงนะครับ มาครับนี่มีคนเลือกสไปเดอร์แมนด้วยนะแล้วก็มีคนเลือกกัปตันอเมริกาด้วยนะนี่ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ มีคนเลือก Doctor Strange ด้วยนะตอนแรกพี่ลุงก็จะเลือก Doctor Strange นะ แต่พอไปดู tier list แล้วเนี่ยก็คิดว่า ถ้าต้องเล่นยาวๆนะครับก็เลือกตัวที่มันโหดๆไว้ดีกว่านะครับเฮ้ย ตัวพี่ลุงบินแต่ตัวสไปเดอร์แมนคือใช้ใยกระโดดเนี่ยแปลกดีแล้วตัวกัปตันอเมริกาบินไม่ได้ใช้ใยก็ไม่ได้นะทำไงอ่ะ ทำไงล่ะครับ อ่ะไม่เป็นไร โอเคครับสำหรับ episode นี้นะครับพี่ลุงตัดจบตรงนี้ก่อนดีกว่านะเพราะว่าเป็น episode แรกที่เรามาทำความรู้จักเกมนี้กันนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ย ก็ต้องบอกก่อนเลยว่ามันต้องใช้เวลาในการเล่นค่อนข้างเยอะนะครับที่ใช้เวลาในการเล่นค่อนข้างเยอะไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าเนื้อเรื่องไง เนื้อเรื่องมีการแปลภาษาไทยนะครับ ทำให้เราเนี่ยเข้าใจ เนื้อเรื่องได้ง่ายแล้วก็อินไปกับเกมแนวซูเปอร์ฮีโร่นะครับส่วนระบบเกมนะครับก็จะประมาณว่าเป็นเกม MMO นะ ที่ธีมของเกมเนี่ยเป็นซูเปอร์ฮีโร่ นะครับ เราก็อาจจะมี ตัวฮีโร่อื่นๆได้ในอนาคตนะ แล้วก็ค่อยๆอัปเกรดฮีโร่ของตัวเองเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่แล้วก็มีข้อมูล squad อะไรอีกเยอะมากเลยนะครับตรงนี้ก็จะมี tutorial คือตัวเกมก็จะมี tutorial แนะนำตลอดนะครับว่าอะไรคืออะไรนะครับก็แนะนำให้หยุดอ่านสักแป๊บหนึ่งอย่าเหมือนพี่ลุงนะกดรัวๆไปข้ามไปนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ <laughs> นะ rank squad นะครับจะเป็นการตัวกำหนดตำแหน่งใน Omega Fight นะ ยิ่งตำแหน่งสูงขึ้นยิ่งได้รับการสนับสนุนมากขึ้นนะครับ แล้วก็ Squad Power นะ ก็เรียกได้ว่ามีระบบอื่นๆค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้ก็คืออัพ rank นะวิธีการอัพ rank ก็คือต้องหาสมุดพวกนี้สมุดพวกนี้ก็น่าจะ ต้องหามาจาก quest หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับในการเพิ่ม rank squad พอเพิ่ม rank squad ได้เราก็จะได้ buff ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ตัว squad power นะเราก็ต้องหาของพวกนี้นะครับแล้วก็ใช้ทองนะในการอัพ squad power นะครับเพื่อให้ squad เราเนี่ยโหดขึ้นกว่าเดิม นะ เอาละครับสำหรับ episode นี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการ แนะนำเกมให้ เพื่อนๆและน้องๆทุกคนรู้จักก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะ episode หน้านะลองมาดูกันใหม่นะครับ ถ้าใครแบบอยากจะเล่นเกมนี้จริงๆจังๆนะครับ แล้วเล่นกันเยอะนะ ก็คอมเมนต์บอกพี่ลุงนิดนึงนะครับ พี่ลุงจะได้ทำ คู่มือเกมนี้ขึ้นมาให้นะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีคนเล่นเยอะนะครับ ก็อาจจะไม่มี episode 2นะครับ <laughs> เพราะว่า มันเป็นเกมแนว MMO นะ อาจจะ เป็นเกมที่ค่อนข้างใช้เวลาเล่นนะครับ คือพูดง่ายๆก็คือ MMO ก็คือสไตล์แบบ เรียกได้ว่าเหมือน Genshin ก็ได้ Genshin Impact นะครับ หรือว่า Honkai Impact เนี่ยคล้ายๆกันนะครับ MMO เหมือนกันแต่เป็น MMO แบบ Open World หรือเปล่า หรือเป็น MMO แบบ ลุย mission นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ โอเคครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับ episode นี้ลาไปก่อนแล้วแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย